เดินหน้าจะท้าดวลกับเซอร์นอยมันเหรอครับ มั่นใจหรือเปล่าครับ ว่าไงนะ บ้าเปล่า ต้องไม่มั่นใจอยู่แล้วสิ ฝ่ายตรงข้ามนะเป็นถึงอัศวินระดับเซอร์เอ็กเพิร์ส ที่เรียกมานะฮะได้เชียวนะ ฉันมันก็แค่ไอ้คนสันหลังยาวจะเอาอะไรไปสู้ คิดก่อนถามหรือเปล่าฮะ Can you think sir ใจเย็นเกือบฝันแล้วเชียว จู่ๆก็ปาดินใส่เซอร์นอยมัน แล้วท้าดวล หรือนิสัยอันธพาลจะกลับมาอีก แต่คิดดูอีกทีก็เหมือนวางแผนอะไรไว้บางอย่าง เริ่มจากการขอร้องนายท่านให้แยกตัวเราออกไปเพื่อที่จะได้ก่อเรื่องจากนั้นก็เลือกให้เซอร์บาเยิร์นเป็นผู้ดูแลแทน แล้วสั่งการให้พลทหารปฏิบัติงาน แต่นี่กลับบอกว่าไม่มั่นใจในการท้าดวลอะไรของเขาเนี่ย โสโครกชะมัดอยากฟันเสียจริง นี่ เซอร์ฮาเวีย มีเรื่องที่ต้องการให้นายทำละ สอนฉันฟันดาบหน่อยสิ ไม่ครับ อ้าว ทำไมอ่ะ ข้อแรกหน้าที่ผมคือเฝ้าสังเกตการให้คุณชายเท่านั้น ข้อ2คุณชายเป็นเศษ ไม่สิ ถ้าพวกเศษเดนมนุษย์ได้เรียนวิชาดาบ คนรอบข้างก็จะยิ่งอันตรายครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ปกติเวลาแบบนี้เขาใช้คำพูดนิ่มนวลกันไม่ใช่หรอ หืม อย่างนี้นี่เองไม่อยากสอนสินะ แล้วถ้าฉันบอกว่า จะช่วยรักษาโรคนอนไม่หลับให้นายเป็นการแลกเปลี่ยนกับวิชาดาบล่ะ หมอนี่ รู้เรื่องนั้นได้ไง ในนิยายบอกไว้ไงล่ะแถมยังรู้สาเหตุที่นายนอนไม่หลับด้วยนะ ในนิยายอัศวินเลือดเหล็ก rank ของอัศวินโดยทั่วไปแบ่งออกเป็น4 rank ด้วยกัน Sword Master Sword Expert ระดับสูง Sword Expert ระดับกลาง Sword Expert ระดับต้น เลเวลของฮาเวียคือ Sword Expert ระดับสูง ซึ่งรองจาก Sword Master ติดๆเส้นแบ่งระหว่างความเป็นมนุษย์และยอดมนุษย์ทำให้ประสาทสัมผัสของเขาตื่นตัวเหนือมนุษย์มนาจนทำให้นอนไม่หลับยังไงล่ะอาการที่ว่านี้เรียกว่า Sword Master Syndrome นั่นเอง นั่นเป็นข้อมูลที่ไม่สามารถค้นคว้าได้ในชนบทแบบนี้ หมอนี่ไม่มีทางรู้แน่ดิวไหมไม่เอาหรออย่ามาตีเนียนนะก็หน้านายมันฟ้องว่านายนอนไม่หลับนี่นา ตกลงครับ ลองดูก็ได้ จริงเหรอ ห้ามถอนคำพูดนะ แน่นอนครับ เพราะยังไงคุณชายก็ทำไม่สำเร็จอยู่ดี ผมลองรักษามาแล้วทุกวิธีครับ ตั้งแต่ฟื้นฟูคุณภาพการนอนหลับ ใช้ยา อโรมา ภูมิปัญญาชาวบ้าน ออกกำลังกาย ศาสตร์ผ่อนคลายแบบตะวันออก แล้วก็ โถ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  น่าเวทนาจริงๆ ฉันรู้หมดแล้วแหละว่านายลองรักษาวิธีไหนบ้าง ฉันเคยฟังการไล่คาถาเวทมนต์โดยบังเอิญ แล้วหลับฝันหวานเป็นครั้งแรก เพราะฉะนั้นการไล่คาถาเวทมนต์ที่ว่าก็คือ อ่านตำราวิชาเอก คอนกรีตเสริมเหล็กสุดง่วง วนไป 18 รอบ ทีนี้วิชาดาบของนายจะตกเป็นของฉัน วิ่งรอบสนาม 50 รอบ เริ่ม วิ่งโดยไม่นับสักแอะ คนอย่างนั้นเนี่ยนะ ไม่วิ่งได้แล้วไหมครับ สอนวิชาดาบเถอะนะ ซะที่ไหนล่ะ คิดว่าฉันท้อ คิดว่าฉันจะไม่ไหวละสิ แล้วนายก็บอกว่าคุณชายไม่มีคุณสมบัติใช่ไหม ว้า ทำไงดีล่ะ ยังไงฉันก็วิ่งจนครบ skill ติดตัวหน้าหมั่นไส้เลื่อนขั้นเป็นเลเวล 4 ไม่ว่าใครจะได้เห็นหัวทรงลูกเกาลัดของคุณ ก็รู้สึกอยากฟาดทั้งนั้น รู้นะว่าไม่มี skill นี้ไสหัวไป จริงๆก็เหนื่อย ไม่เหนื่อยก็บ้าละ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามอ่ะก็ยังดีตอนอยู่เกาหลีหลายเท่า ไม่มีครอบครัวคอยต้อนรับอย่างอบอุ่น ลืมตาขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิตอยู่ในห้องแคบๆ แบกอิฐขึ้นดาดฟ้าตึก4 ชั้นทุกวัน ยกของลงจากรถทั้งคืน แค่เพื่อไม่ให้อดตาย โอบกอดความหวังว่าสักวันทุกอย่างจะดีขึ้นเอง ทนอีกสักนิด คิมซูโฮ สักวันมันจะดีขึ้น นายทำเต็มที่อยู่นี่นะ นายคู่ควร อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น เทียบกับความทุกข์ทรมานความสิ้นหวังเช่นนั้น แค่เนี้ยจิบจอยมาก ถ้าคุณชายตั้งใจขนาดนั้น ผมจะยอมสอนให้ก็ได้ครับ วิชาดาบของผม แจ้งเตือน ความชื่นชอบที่ฮาเวียมีต่อคุณเพิ่มขึ้นบวก1ความชื่นชอบในตัวคุณลบ28คุณได้รับ 18 RP จากการพัฒนาความสัมพันธ์กับตัวละครหลัก RP ที่ใช้ได้ลบ29 ทำเรื่องไร้มารยาทกับเจ้าที่ดูแลครอบครัวของเราอาชั่วอายุคนขนาดนี้ได้ยังไง นึกว่าเดี๋ยวนี้จะเริ่มได้สติขึ้นมาบ้าง สงสัยฉันจะเข้าใจผิดไปเอง ถ้างั้นฉันคงไม่มีเหตุผลจะต้องปฏิเสธการประลองครั้งนี้ แต่อย่างไรเขาก็เป็นผู้สืบทอดอาณาเขตของเรา ช่วยเบามือหน่อยแล้วกัน อย่าให้ถึงขั้นบาดเจ็บสาหัส แค่ช่วยสั่งสอนให้เขาได้สติก็พอ น้อมรับคำสั่งครับ คงรับปากไม่ได้ว่าจะทำตามนั้นได้ในสนามประลอง ฉันจะฟาดหัวไอ้กุ้ยจอมอวดดีแล้วฆ่ามันซะ ถ้าบารอนเกิดจะเอาเรื่องนี้ขึ้นมา ก็ปิดปากบารอนและภรรยาด้วย แล้วจัดฉากให้เป็นการฆ่าตัวตาย ส่วนเราก็ออกจากบ้านเมืองบ้านนอกนี้ไปยังเมืองที่ใหญ่กว่าตามแผนก็เป็นอันจบเรื่อง ต้องขอบคุณ ไอ้คุณชายอันธพาลที่ช่วยให้แผนการเดินเร็ว <laughs> 1 เดือนต่อมา เตรียมใจพร้อมแล้วหรือยังครับ แน่นอน เตรียมพร้อมเอาชนะแกไง